สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดมาเจอกับผมก็เจอรถเข้าใหม่นะครับวันนี้จัดมาให้แล้วนะฮะนี่นะครับเมื่อวานก็จัดตัว m ิ X Ultimate วันนี้จัดนะฮะ D-Max V-Cross มาให้อีกหนึ่งลำนะฮะตัวแรงสุดในรุ่นนะครับตัวนี้นะฮะจะเป็น Isuzu All New D-Max นะฮะ สามจุดศูนย์ เอ็ม นะครับตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะฮะป้ายแดงก็ล้านกว่าบาทนะฮะตัวนี้จะเป็นตัว V-Cross สี่คูณสี่ นะครับ สี่ ประตูออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง เลขไมล์เพียงนะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอันนี้คือไปขับมาจากขอนแก่นเลยนะครับ นะเข้ามาเมื่อวานนะครับก็วันนี้ก็มาทำรีวิวให้นะครับเพื่อนๆได้ดูนะครับตัวนี้จะเป็นสีพิเศษสีรุ่น อ่ารุ่นท็อปเลยนะครับนะค่าตัวนะครับผมเปิดขายเพียง แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองใครที่สนใจหรือว่าใครที่กำลังหานะครับรุ่นนี้อยู่พอดีนะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับมาดูรถมาทดลองขับกันได้นะฮะที่เสรีไทยหกสิบสี่นะครับสุดซอยเลยนะฮะนะเข้ามาเจอได้เลยนะครับผมเปิดทุกวันเวลา เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับถ้าใครสนใจบอกได้เลยว่าจองให้ทันนะครับรุ่นนี้ค่อนข้างหายากเลยแล้วก็สภาพยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรนะฮะสภาพสวยมาก เพื่อไปไม่เสียเวลานะฮะก่อนที่จะไปดูรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องผมให้หน่อยเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าตัว V-Cross น่าสนใจที่พูดหรือเปล่าตามมาครับผม อ่ะมานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปดูนะฮะรายละเอียดของเจ้าตัว Isuzu All New D-Max V-Cross สี่คูณสี่ D Block คันนี้นะครับรถยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำความสะอาดนะครับก็มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับตัวนี้นะครับก็เปิดขายอยู่เพียง แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ นะได้เป็นสีส้มสวยๆเลยนะครับ ขับดีมากผมลองขับแล้วเมื่อกี้นะครับขับดีมากตัวเครื่องเนี่ยคือเป็นตัวเครื่อง ตัวเครื่อง M นะ สามจุดศูนย์ M นะครับตัวนี้หนึ่งร้อย เจ็ดสิบเจ็ดหรือว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าผมจำไม่ได้นะฮะเดี๋ยวดูให้ทีนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ได้ได้เลยนะครับรถนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำการันตีบอดี้โครงสร้างนะครับ นะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับนะมีบริการส่งรถให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็นะฮะได้เป็นไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์แบบนี้ นี่นะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ Daytime Running Light นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นเขี้ยวสองชั้นแบบนี้ละ เห็นไหมเป็นสีเทานะครับ มีในส่วนของตัวนะครับ อ่าโนวากล้องนะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้นะฮะด้านหน้าสี่จุดนะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้สี่จุดนะ ตัว part ตัวรถเนี่ยโครงสร้างต่างๆเดิมๆนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนการันตี body นะครับ สีเสือต่างๆ ก็ผิวสีต่างๆสวยนะ แทบไม่มีตำหนิเลยนะฮะนะแทบไม่มีตำหนิเลยจะมีพวกรอยสะเก็ดหินนะฮะด้านหน้านะฮะปกติแล้วของรถต่างจังหวัดนะก็จะมีตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับนะช่วงลงช่วงล่างต่างๆ ได้เดิมหมดเลย เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้อีกทีนะฮะสำหรับช่วงล่างนะครับพ่นกันสนุงสนิมให้นะครับนะแล้วก็ยางนะครับ ยางโตโยไทนะฮะตัวนี้จะเป็นยางโตโยไทปี สองพันยี่สิบสาม นะครับล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กนะล้อแม็กขอบ สิบแปด นะฮะไม่แน่ใจว่าเป็น ที อี หรือเปล่านะนะครับนะไม่แน่ใจว่าเป็น ที อี หรือเปล่า ถ้าใครรู้นะฮะคอมเมนต์บอกหน่อยได้นะครับนะล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับบันไดบันไดข้างก็เป็นสีเทานะครับ เงาแบบนี้นะมีโลโก้ V-Cross นะครับ ติดมาให้กระจกพับปรับไฟฟ้ากระจกเนี่ยเวลาเรากดล็อกนะครับ มันจะพับแบบออโต้เลยนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ มี blind spot มาให้ด้วยนะนะตัวรุ่นนี้มี blind spot มาให้แล้วนะเบ้าเปิดเป็นสีเทากุญแจ keyless นะครับ ติดกันรอยมาให้เรียบร้อยนะดูตัวรถนะครับ สีเสือสวยๆนะครับ มามี roof rack มาให้ด้วยนะครับ นี่ roof rack บนหลังคาสวยๆเลยนะครับอันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ตัวภายในนะ แผงประตูต่างๆนะครับ ก็ได้เดิมนะครับ ตะคงตะเข็บต่างๆเดิมน็อตต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะ mark โรงงานอยู่ครบ แผงประตูจะได้เป็นสีดำแบบนี้นะหุ้มด้วยกับหนังสีน้ำตาลเดี๋ยวได้ขาวนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เนี่ยดูตัวนงตัวน็อตต่างๆ ไม่มีขยับเลย เห็นไหมเดี๋ยวผมจะไล่ตะเข็บเม็ดอาร์ตกันนะครับ นี่ดูตะเข็บเม็ดอาร์ตนะฮะเรียงเลยเห็นไหมนะฮะเรียงเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเดิมๆแน่นอนนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอนฮะการันตี body นะครับน็อตตั้งข้างนี้นะครับ ก็เดิมๆนะครับนะนั่นใต้นะครับ จะมืดหน่อยนะครับนะนี่นะฮะรถไม่มีจมน้ำแน่นอน ในส่วนของตัวเบาะนะครับ จะได้เป็นฝั่งคนโดยสารเนี่ยจะได้เป็นเบาะนะครับ manual นะครับ ฝั่งคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเนี่ยหนังเบาะต่างๆ ก็สวยๆปีกๆต่างๆสวยนะครับ นะ คอนโซลด้านหน้านะครับก็ จะนะครับหุ้มด้วยกับหนังนะฮะสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะแอร์แบ็กตัวนี้ก็จะรอบคันเลยเจ็ด เจ็ดใบนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นะอ่ะ จะมี cool box นะครับด้านบนนะครับคู่มืออยู่ครบนะฮะ นี่คู่มือเอกสาร book service นะครับอยู่ครบนะครับ นี่เลยนะฮะ สวยๆนะครับผม อ่ะ ตัวนี้นะครับ รถเดี๋ยวมาดูลำดับเล่มนะครับโอ้หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะเครื่อง M เนี่ย นะตัวนี้รถมือเดียวลำดับที่หนึ่งนะฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าโหขับมันเลยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับเพื่อน นี่นะครับเกียร์ออโต้นะครับนะ เกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ นะมี diff lock มีเกียร์อันนี้คือเกียร์ four นะครับแอร์จะเป็น dual zone ฮะจอ touch screen นะเก้านิ้วนะครับ เพดานนะครับสีดำนะครับมีลำโพงไลท์ surround มาให้นะครับ นะอยากให้เพื่อนๆเข้ามาดูมาทดลองขับดูนะฮะผมบอกได้เลยว่า นะฮะติดใจแน่นอนนะครับสำหรับ V-Cross คันนี้ นะรถสวยจริงๆนะครับ นี่นะฮะรถสวยจริงๆนี่นะฮะตัวรถนะโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะจดทะเบียน ยี่สิบสอง นะครับมีที่จับเวลาขึ้นรถนะครับ มีแอร์ด้านหลังมาให้นะครับ นี่นะฮะห้องโดยสารห้องโดยสารก็ถือว่าสะอาดมากนะครับ สะอาดมากเลยนะฮะ ก็ใครที่อยากดูอยากนะครับก็มามาดูมาทดลองขับกันได้นะครับ สวยๆเลยนะฮะ ดูแคสทรงแคสซีต่างๆนะครับ เดี๋ยวล้างความสะอาดอีกทีสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะไฟท้ายนะครับ เดิมๆแท้ๆนะครับโลโก้ต่างๆมีเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดมีกล้องถอยหลังนะครับ โลโก้ตัว เอ็ม อยู่ครบนะฮะช่วงล่างนะครับ สวยๆเลยนะฮะ อ่ะตรงนี้ก็เดี๋ยวเก็บงานให้นะหรือรอยตรงนี้เก็บงานให้ liner นะครับ ก็ถือว่ามีบรรทุกบ้างนะครับ นี่อันนี้เดิมๆมีบรรทุกบ้างนะครับปกติแล้วรถกระบะนะครับ นี่นะฮะน็อตเดิร์ต่างๆไม่มีขยับนะครับ สวยๆเลยนะฮะ ก็ลองดูนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนะครับ มาดูฝั่งคนขับ นะกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะฮะ central lock ต่างๆเบาะไฟฟ้านะฮะ นี่นะฮะโค้ดต่างๆอยู่ครบ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่เรือนไมล์นะครับ ผมชอบอะเรือนไมล์รุ่นนี้นะครับ นะ เมื่อวานของ มิว เอ็ก ก็เป็นแบบนี้นะฮะ สวย เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันนะครับ พวงมาลัย multi cruise control นะครับ ยังไม่มี paddle shift นะฮะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ จอนะครับ touch screen นะครับ มีเนมาให้นะตัวนี้ มีแผนที่มาให้นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ รถสีส้ม ตำแหน่งนะครับ นี่เลยนะฮะ แอร์นะฮะ จะเป็น dual zone แยกอิสระนะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับ แบบนี้ ชัดเจนนะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเพื่อน โห เหยียบ เหยียบนี่คือพุ่งเลยนะครับ นี่นะฮะ มีฟงมีไฟมาให้ อ่ะ ไปดูห้องเครื่องดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะมี traction control นะครับ มี A off จะมีในส่วนของตัว Diff Lock ขึ้นลงทางลาดชัน parking sensor นะครับ มีมาให้หมดนะครับ อ่ะ ไปดูห้องเครื่องกันต่อ เดี๋ยวผมจะเปิดนะฮะ ไฟให้ดูก่อนนะครับ อ่า ว่าดวงไฟนะฮะ ไฟเลี้ยวเป็นแบบนี้ นี่นะฮะ ไฟหน้า นี่นะครับ อ่ะ มาดูห้องเครื่องกัน อันนี้เขาติดโช้คมาให้ อันนี้เครื่องยังไม่ได้ล้างเลยเห็นไหมเขาติดโช้คมานะ นะน็อตตัวแรกก็ต้องมีรอยขันเห็นไหมตัวที่สองไม่มีรอยนะครับ ตัวแรกเขาขันเพื่อจะติดตัวน็อตนี้นะครับ อ่า นี่เลยนะครับปั๊ม เอ บี เอส นะครับ ทางลงทางหน้าต่างๆ เดิมๆนะ ตัวนี้เขาจะไม่ได้เรียกโมเดลนะครับ ที เอฟ อาร์ แล้ว จะเป็นโมเดล ที เอฟ เอส สี่สิบ นะครับ ตัวเครื่องเดิมนะฮะ สี่ เจ เจ สาม นะครับ เห็นไหมห้องเครื่องเดิมๆเลย มาร์กโรงงานต่างอยู่ครบ อยู่ครบหมดทุกจุดนะครับ แต่ฉนวนกันความร้อนนะครับ อยู่ครบหมดนะฮะ นะ ก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถกระบะนะฮะหล่อๆนะครับดุดันนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับกับเจ้าตัวนะครับ Isuzu D-Max V-Cross คันนี้น่าสนใจมากนะครับ ค่าตัวป้ายแดงก็ล้านกว่านะ ล้านกว่าตอนนี้นะครับ ผมขายเพียง แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน นะครับพี่ เครดิตดีนะฮะ ใช้เงินออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะพี่นะครับนะสวัสดีสวัสดีครับ